ช่องว่างระหว่าง iPhone 17 รุ่นธรรมดากับ iPhone 17 Pro เนี่ยมันถูกย่อลงมาให้แคบกว่าทุกๆ ปีที่ผ่านมานะครับ ในขณะที่ iPhone 17 รุ่นธรรมดาเนี่ยราคามันถูกลงนะครับ เมื่อเทียบกับความจุที่เท่ากันเมื่อเทียบกับ iPhone 16 รุ่นธรรมดาในปีที่แล้วนะ แต่ว่า iPhone 17 รุ่น Pro เนี่ยราคามันเท่าเดิมครับ มันทำให้ iPhone 17 รุ่นธรรมดาเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็ถูกลงด้วยนะ มันเลยทำให้ปีนี้เนี่ยการเลือกระหว่าง 2 รุ่นนี้มันยากกว่าที่เคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็อยากมากึ่งๆ ช่วยเลือกนะ ว่าสำหรับใครที่เล็ง 17 รุ่นธรรมดาเนี่ยถ้าอัปเกรดไปเป็น 17 Pro เราจะได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง หรือว่าใครที่กะจะซื้อ 17 Pro แต่ว่าเห็นว่าปีนี้ 17 ธรรมดาเนี่ยมันดูคุ้มค่าจังเลย ถ้าเราอยากจะประหยัดตังค์เราต้องกลับมาดูการใช้งานอะไรบ้าง ถ้าเราอยากจะเลือกเป็น 17 ธรรมดาเพื่อความคุ้มค่าแทนที่จะซื้อเป็น 17 Pro นะครับ เพื่อตั้งเป็น baseline ในการเปรียบเทียบก่อนนี่คือราคาของ iPhone 17 รุ่นธรรมดากับ iPhone 17 Pro ในความจุที่เท่ากันครับ ถ้าเราอยากจะอัปเกรดจาก 17 ธรรมดาไปเป็น 17 Pro เนี่ยเราต้องเพิ่มเงินไป 47%ด้วยกันครับ เพราะฉะนั้นตอนที่ดูความแตกต่างเนี่ยก็ต้องคอยถามตัวเองนะครับว่าความแตกต่างนี้เนี่ยมันคุ้มค่ากับเงินที่เพิ่มไป 47%หรือเปล่าเราอยากเริ่มด้วยการพูดถึงว่าทำไม iPhone 17 รุ่นธรรมดาในปีนี้เนี่ยมันถึงคุ้มค่าขึ้นมากครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกนี่คือสิ่งที่จะได้เหมือนกันในรุ่น 17 ธรรมดากับ 17 Pro นะครับที่น่าจะสำคัญสุดๆ แล้วก็หด gap ระหว่างรุ่นธรรมดากับรุ่น Pro มาได้เยอะเลยเนี่ยมันคือเรื่องหน้าจอครับที่ทั้งตัว panel ทั้งขนาดหน้าจอแล้วก็ refresh rate เนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับระหว่างรุ่น 17 ธรรมดากับรุ่น 17 Pro การที่ iPhone รุ่นธรรมดาได้หน้าจอ 120 Hz ProMotion มาเนี่ยทำให้ iPhone รุ่นธรรมดาน่าใช้ขึ้นมากนะครับเพราะบางคนเนี่ยอยากได้หน้าจอ refresh rate สูงครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ใช้กล้อง tele เยอะขนาดนั้น ปีก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องจำใจไปซื้อรุ่น Pro อย่างเดียวนะครับถึงจะได้หน้าจอ 120 Hz แต่ปีนี้ไม่ใช่อย่างนั้นละครับเพราะอย่างที่บอมบอกไปหน้าจอมันได้เหมือนกันเป๊ะๆเลยครับซึ่งการที่ได้หน้าจอ ProMotion เนี่ยก็หมายความว่าได้ always on display เหมือนกับรุ่น Pro ด้วยครับแล้วก็ทำให้หน้าจอของ iPhone 17 รุ่นธรรมดาในปีนี้เนี่ยดีกว่าหน้าจอของ iPhone 16 รุ่น Pro ในปีที่แล้วนะครับผ่านมาแค่ปีเดียวเองแต่ใครที่ใช้ 16 Pro อยู่ไม่ต้องใจหายนะครับเพราะว่ามันดีกว่าแค่เรื่อง peak brightness นะถ้าไม่ได้อยู่กลางแจ้งมากๆเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างครับอย่างถัดไปที่ iPhone 17 รุ่นธรรมดาได้เหมือนกับ iPhone 17 Pro เนี่ยมันคือเรื่องกล้องหน้าครับซึ่งมันเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ผมชอบมากที่สุดเลยใน line up ของปีนี้ มันคือ Center Stage Camera ครับตัวเซ็นเซอร์ของกล้องหน้า iPhone 17 เนี่ยได้อัปเกรดมาเป็น 18 ล้านแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับมันทำให้เวลาเราถ่ายเซลฟี่เนี่ยเราสามารถ crop เป็น composition ได้ 4 แบบนะครับแบบแนวตั้ง แนวตั้งแบบกว้าง แบบแนวนอน แบบแนวนอนแบบกว้างนะครับแล้วก็สามารถปรับให้มันแบบปรับไปแบบอัตโนมัติได้ด้วยอะเวลาเอามาใช้ในชีวิตจริงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กว่าที่คิดมากนะ ทั้งการที่เราสามารถถ่ายเซลฟี่แนวนอนแบบที่ไม่ต้องแบบเอียงโทรศัพท์เป็นแนวนอนได้ หรือไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบแนวนอนที่ทำให้เราสามารถมองตรงกลางหน้าจอได้อะตาเราจะไม่แบบเอียงไปทางขวานะครับเวลาเราถ่ายแนวนอน หรือคุณภาพของกล้องหน้า 18 ล้านเนี่ยก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า โดยเฉพาะตอนที่แสงน้อยๆอีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกันใน 17 ธรรมดากับ 17 Pro เนี่ยก็คือความเร็วในการชาร์จที่ได้อัปเกรดขึ้นมาด้วยนะครับแบบ MagSafe เนี่ยความเร็วในการชาร์จสูงสุดก็ได้อัพขึ้นมาเป็น 25 วัตต์ครับแล้วก็ถึงแม้ว่า iPhone 17 ธรรมดาเนี่ยจะได้เป็น USB 2 ไม่ได้เป็น USB 3 เหมือนกับรุ่น Pro นะครับแต่ว่าความเร็วในการชาร์จแบบเสียบสายเนี่ยก็ได้อัพขึ้นมาเป็น 40 วัตต์เท่ากันครับความเหมือนกันทั้งหมดนี้เนี่ยก็ทำให้ iPhone 17 รุ่นธรรมดาน่าซื้อขึ้นมากแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากขึ้นด้วย ยิ่งถ้ากลับไปเทียบกับ iPhone 16 รุ่นธรรมดาเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาแค่ปีเดียวเองเนี่ย อันนั้นก็คือได้หน้าจอเป็น 6.1 นิ้ว ขอบยังหนาอยู่ หน้าจอเป็น 60 เฮิร์ตซ์กล้องหน้าเนี่ยก็ยังได้เป็นกล้องหน้าเดิม แล้วก็ความเร็วชาร์จเนี่ยก็ไม่ได้เท่านี้นะครับ แถมในราคานี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย iPhone 16 รุ่นธรรมดาก็ได้แค่ 128 กิกด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงความแตกต่างกันบ้างครับ iPhone 17 รุ่นธรรมดาเนี่ยมันน่าซื้อแล้วก็ดูคุ้มค่าจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าอะไรที่จะทำให้เราอยากจะอัปเกรดไปเป็น 17 Pro อย่างแรกเนี่ยผมคิดว่ามันคือเรื่อง build quality กับดีไซน์ครับ ดีไซน์ของ iPhone 17 Pro ในปีนี้เนี่ยก็ได้เปลี่ยนใหม่สักทีหลังจากที่ใช้ดีไซน์คล้ายๆเดิมมาตั้งแต่ 11 Pro นะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมแบบ unibody build นะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเทียบกับไทเทเนียมที่ใช้ใน 15 Pro กับ 16 Pro เนี่ย feeling การจับถืออาจจะไม่ได้รู้สึกว่าพรีเมียมเท่านะครับ แต่ถ้าเทียบ 17 Pro กับ 17 ธรรมดาเนี่ย ส่วนตัวบอมรู้สึกว่า unibody อลูมิเนียมอ่ะมันรู้สึกว่าแข็งแรงทนทานมากกว่านะครับ เพราะว่าการที่มันมีโลหะมากขึ้นเนี่ยมันก็รู้สึกทนทานมากกว่าถูกไหมแล้วที่ 17 Pro ตั้งใจเปลี่ยนวัสดุจากไทเทเนียมมาเป็นอลูมิเนียมแบบ unibody เนี่ยก็เพราะว่าอยากจะจัดการความร้อนให้ดีขึ้นด้วยนะครับ ด้านในตัว iPhone 17 Pro เนี่ยก็ใส่ Vapor Chamber เพื่อกระจายความร้อนให้ดีขึ้นไปอีกได้ด้วยนะครับ ซึ่ง iPhone 17 รุ่นธรรมดาเนี่ยก็จะไม่ได้นี้ครับ iPhone 17 เรื่องดีไซน์เนี่ยก็จะหน้าตาเหมือนกับ iPhone 16 เมื่อปีที่แล้วเลยครับ คนที่มายเรื่องแบบอยากจะให้คนอื่นเห็นว่าเป็น iPhone รุ่นใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เรื่องนี้ไปครับ แต่ว่าในเรื่องดีไซน์การจับถือ build quality เนี่ยเอาจริงๆ มันก็อาจจะไม่ได้เป็นขาวดำขนาดนั้นนะ เพราะว่าในเรื่องการจับถือเนี่ยมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความบางแล้วก็เรื่องน้ำหนักใช่ไหมที่ iPhone 17 รุ่นธรรมดาเนี่ยมันทำได้ดีกว่า 17 Pro นะครับ เพราะว่า 17 Pro ในปีนี้เนี่ยเขาดีไซน์ตั้งใจมาให้เป็นแบบ utility อย่างเดียวเลยก็คือเครื่องมันหนาขึ้นด้วย แต่ว่าความจุแบตเตอรี่เนี่ยก็ได้มากขึ้นเช่นกันนะครับ แล้วที่หลายๆคนอาจจะเห็นแล้วเพราะว่ามีคนโพสต์เยอะมากเนี่ยก็คือเรื่องสีของ iPhone 17 Pro นะครับที่มันอาจจะมีรอยได้พอใช้งานไปสักพักแล้วอะซึ่งมันก็ทำให้ผมรู้สึกโชคดีนะครับที่เลือกมาเป็นสี silver ที่น่าจะเห็นรอยน้อยที่สุด พอมีรอยนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้หมายอะไรขนาดนั้นนะ เพราะปกติบอมเป็นคนที่ใช้โทรศัพท์กับเคสอยู่แล้วครับ ก็คือใส่เคสไว้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ซึ่งไม่ว่าจะเป็น iPhone 17 Pro 17 ธรรมดา หรือว่า iPhone Air เนี่ย ก็ไปดูเคสจาก CASETiFY ได้เลยครับ นี่คือ Bounce Case นะครับ เป็นรุ่นที่น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาจาก CASETiFY ทุกปี แต่ในรุ่นสำหรับ iPhone 17 Series เนี่ยเขาก็อัปเกรดขึ้นมานิดนึงครับ ด้วยเทคโนโลยี Dual Lock คือบางคนอาจจะกังวลว่าตัวแผ่นข้างหลังเนี่ยมันจะหลุดออกมาจาก bumper กรอบข้างๆ ใช่ไหมครับเขาเลยตอกหมุดย้ำเพิ่มความแข็งแรงไปเลย จุดเด่นของ Bounce Case เนี่ยมันคือมุม 4 มุมที่มันเป็น Bounce Corner ใช่ไหมครับ ตรงมุมกันกระแทกนี้เนี่ยถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นเพื่อรับแรงกระแทกได้มากขึ้นครับเรตติ้งการตกกระแทกสูงสุดอยู่ที่ 6.5 เมตรเลย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันยังเอาไว้ใส่ accessory ต่างๆ ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกสายคล้องหรือว่า charm ต่างๆ ก็เอามาห้อยไว้กับรูตรงมุมได้เลย การดีไซน์ของเคสรุ่นนี้เนี่ยเน้นเรื่องการกันกระแทกในขณะที่มันยังดูแฟชั่นอยู่นะครับ อีกรุ่นหนึ่งของ CASETiFY ที่อยากโชว์เนี่ยมันคือ Glaze Case ครับ ความพิเศษเนี่ยคือตัวลายเคสเขาใช้เทคนิคการพิมพ์แบบด้านในแล้วก็เคลือบเงานะครับ มันทำให้ตัวลายพิมพ์ทำได้สีสดนะครับ ในขณะที่ตัวพื้นผิวเนี่ยกันทั้งรอยขีดข่วนแล้วก็ใครที่เช็ดโทรศัพท์ด้วยแอลกอฮอล์เนี่ยสีก็จะไม่ fade ไปนะครับ CASETiFY มีลายเคสให้เลือกเยอะมากนะครับ หรือว่าจะ customize เองก็ได้เหมือนกัน ถ้าใครสนใจเนี่ยก็กดลิงก์ดูข้างล่างได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด 15 bomyanapat นะครับ เพื่อส่วนลด 15% สำหรับการสั่งซื้อเคส iPhone 17 ครับ ความแตกต่างอันถัดไประหว่าง iPhone 17 กับ 17 Pro เนี่ยน่าจะเป็น deciding factor สำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับ มันคือเรื่องกล้องนะ ทั้งเรื่องฮาร์ดแวร์แล้วก็เรื่อง capability ในการถ่าย iPhone 17 รุ่นธรรมดาถึงแม้ว่าจะได้อัปเกรดเลนส์ Ultra Wide ขึ้นมาเป็น 48 ล้านเหมือนกับ main sensor เนี่ยก็คือจะเป็น 48 ล้าน 2 กล้องเลย แต่ว่าเมื่อเทียบกับ iPhone 17 Pro เนี่ยมันก็ยังขาดเลนส์ telephoto ไปอยู่นะมันทำให้การซูมบน iPhone 17 รุ่นธรรมดาแบบ optical quality ที่ Apple เรียกเนี่ยก็คือ 12 ล้านนะมันซูมเข้าไปได้แค่ 2x ครับ ในขณะที่ iPhone 17 Pro เนี่ยมันซูมเข้าไปได้ไกลสุด 8x นะที่ 12 ล้านเช่นกัน ซึ่งอันนี้ก็ต้องกลับมาดูการใช้งานของตัวเองแล้วครับ ว่าปกติเวลาใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอเนี่ยเราได้ซูมเข้าไปเยอะขนาดนั้นหรือเปล่า 2x มันพอหรือเปล่าสำหรับคนที่ถ่ายรูปในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นไปคาเฟ่ถ่ายรูปตัวเอง หรือว่าถ่ายรูปอาหารเนี่ยก็คงอาจจะไม่ต้องใช้เท่าไหร่มากครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ต้องการใช้เลนส์ซูมเนี่ยเลนส์ telephoto ที่ระยะ 4x optical ของ 17 Pro เนี่ยบอมลองใช้มาสักพักแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากกว่า 5x ใน 16 Pro เมื่อปีที่แล้วมากนะครับ รู้สึกว่า 4x เนี่ยเป็นระยะที่น่าจะได้ใช้บ่อยกว่านะครับ 5x มันน่าจะแบบใกล้ไปหน่อยแล้วปกติเราไม่ได้อยู่ไกล object ขนาดนั้นนะแล้วคือถึงแม้ว่าถ้าเทียบ main camera ของทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมันจะเป็น 48 ล้านเหมือนกัน แต่ว่าตัวเซนเซอร์จริงๆอ่ะมันไม่ได้เหมือนกัน 100%นะครับ แล้วถ้าเป็นในทางการใช้งานเนี่ย iPhone 17 รุ่นธรรมดาจะถ่าย Pro RAW ไม่ได้นะครับ ในขณะที่ 17 Pro เนี่ยถ่ายได้ครับ ในเรื่องวิดีโอเนี่ย iPhone 17 รุ่นธรรมดาจะถ่ายแบบ ProRes ไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายแบบ Log ได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรก็แปลว่าเราจะไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลือกเป็น 17 ธรรมดาก็ได้ หรือว่าถ้าใครคิดว่าอาจจะได้ใช้รู้สึกว่าเออมันเป็นฟีเจอร์ที่น่าจะมารองรับ workflow ของเรานะ ผมก็อยากจะแชร์นิดนึงว่าส่วนตัวบอมอะโอเคผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่า 17 Pro มันมี Log ที่บอมคิดว่าผมจะขาดไม่ได้ผมจะได้ใช้บ่อย แต่ว่าในชีวิตจริงอะเราไม่ได้ใช้มันบ่อยขนาดนั้นนะครับ มันมีแค่เฉพาะบางงานเท่านั้นอะที่เราจะแบบโอเค เราจะตั้งใจถ่ายเป็น Log ถ่ายเป็น ProRes แล้วก็เอามาแบบเกรดสีอีกรอบ เพื่อมา match กับกล้องใหญ่ของเรา แต่อย่างที่บอมบอกไปจำนวนครั้งที่ได้ใช้อ่ะมันน้อยกว่าที่คิดไว้มากนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปหรือวิดีโอเนี่ยเราตั้งใจจะถ่ายแล้วก็ใช้งานมันแบบเร็วๆ เพื่อความสะดวกสบายถูกปะเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจให้มันแบบผลงานออกมาแบบ professional ขนาดนั้นนั่นแหละครับเรื่องฮาร์ดแวร์ของกล้องแล้วก็ capability ในการถ่ายระหว่าง 17 ธรรมดากับ 17 Pro เนี่ยมันเป็นก้อนใหญ่ๆ ของความแตกต่างเลยครับแล้วก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่น่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเลือกอัปเกรดมาเป็น 17 Pro ด้วยครับแต่ว่าเรื่องกล้องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนจริงๆครับกล้องของ iPhone 17 Pro เนี่ยก็ดีกว่า 17 ธรรมดาจริงๆ แต่ว่าจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะความแตกต่างถัดไปมันคือเรื่อง performance นะครับในเรื่องของความแรงแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ครับแต่ความแตกต่างในข้อนี้เนี่ยก็ต้องขอโน้ตไว้ว่าอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างในชีวิตจริงนะครับ iPhone 17 รุ่นธรรมดาเนี่ยจะใช้เป็นชิป A19 รุ่นธรรมดาพร้อมกับ RAM 8 GB ครับในขณะที่ iPhone 17 Pro เนี่ยจะใช้เป็นชิป A19 Pro พร้อมกับ RAM 12 GB ครับนี่คือความแตกต่างระหว่าง internals ของ 2 รุ่นนี้ครับแล้วที่บอมบอกว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างมันขนาดนั้น เพราะว่าบอมบอกความรู้สึกบอมเรื่องนี้มาหลายปีแล้วว่า performance ของ iPhone อ่ะมันไม่ได้เป็นคอขวดมาตั้งนานแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นแอปที่ใช้เกมที่เล่นหรือว่า task ต่างๆเนี่ยมันมีจำนวนน้อยมากๆอ่ะที่ถูก limit ไว้ด้วยเรื่อง performance อ่ะมันเลยทำให้ถึงแม้ว่าบนกระดาษอ่ะเรื่อง performance มันอาจจะดูต่างกัน แต่ว่า การใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันนะเราอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างมันขนาดนั้นครับระหว่างรุ่น 17 ธรรมดากับรุ่น 17 Pro นะส่วนเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยความจุใน iPhone 17 Pro จะให้มาเยอะกว่า 17 ธรรมดานิดนึงนะครับถ้าเรารวมเรื่อง Vapor Chamber ที่ทำให้ตัวเครื่องมันอุณหภูมิเย็นลงรวมไปถึงชิป A19 Pro ที่ Apple บอกว่ามันจะ efficient ขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้แบตเตอรี่ life ของ 17 Pro เนี่ยมันดีกว่า 17 นะครับแต่ว่าในหลายๆแบตเตอรี่ test ที่เขาทำให้ดูบน YouTube เนี่ย iPhone 17 Pro มันอยู่ได้นานกว่า 17 ธรรมดานิดเดียวนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ได้นานกว่าทุกๆ ครั้งอะเมื่อเทียบกับ 17 แล้วก็มาถึงความแตกต่างเรื่องถัดไปนะครับที่อาจจะเป็น deal breaker สำหรับใครหลายๆคน แต่ว่าสำหรับใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่คิดเลยนะครับมันคือเรื่องออปชันที่มีให้เลือกครับถ้าเราอยากจะได้ iPhone รุ่นที่มีความจุมากกว่า 512 กิกขึ้นไปเนี่ยยังไงก็ต้องเลือกเป็นรุ่น Pro นะครับ iPhone 17 รุ่นธรรมดาในปีนี้เนี่ยมีให้เลือกแค่ 216 กิกกับ 512 กิกเท่านั้นครับซึ่งถ้าใครเล็งรุ่น 17 ธรรมดา แต่ว่าจำเป็นต้องใช้ความจุที่มากกว่า 512 กิกเนี่ยก็จะแอบเศร้าๆหน่อยนะครับเพราะยังไงก็ต้องเลือกเป็นรุ่น Pro นะแต่ในทางกลับกันเขาอาจจะมองว่าคนที่ต้องใช้ความจุเยอะๆเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ต้องใช้ฟีเจอร์ Pro อยู่แล้ว ถ่ายวิดีโอแบบ Log ถ่าย ProRes อะไรเงี้ยก็ให้มันแบบความจุเยอะๆไปเลยสำหรับใครที่ใช้ iPhone รุ่นธรรมดา แต่ว่าใช้ความจุแบบเยอะๆเนี่ยก็บอกหน่อยนะครับว่าเอาไว้เก็บอะไรบ้าง หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องไซส์ของหน้าจอนะครับที่ปีนี้เนี่ย 17 ธรรมดาไม่มีรุ่น Plus แล้วนะ ถ้าอยากจะได้หน้าจอที่ใหญ่กว่า 6.3 เป็น 6.9 เนี่ยก็ต้องอัพไปเป็น 17 Pro Max เลย นี่คือความแตกต่างระหว่าง iPhone 17 Pro กับ iPhone 17 ครับ ดีไซน์ที่ใหม่กว่า fresh กว่า มี Vapor Chamber ด้านใน กล้องที่ดีกว่าในทางด้านฮาร์ดแวร์แล้วก็ capability ในการถ่าย performance ที่แรงกว่าแล้วก็ battery life ที่อยู่ได้นานกว่านิดนึง แล้วก็ออปชันในการเลือกความจุที่มีความจุสูงสุดมากกว่า iPhone 17 ครับ ลองดูความแตกต่างพวกนี้แล้วก็ลองติ๊กดูครับว่าอันไหนเนี่ยมันสำคัญกับเราบ้าง แล้วก็เอาปัจจัยพวกนี้เนี่ยมาเป็นตัวหารกับราคาที่มันต่างกันอยู่นะครับ ซึ่งมันต่างกัน 47%อย่างที่บอมบอกไปในตอนแรกเลย แล้วก็หารดูครับว่ารู้สึกว่าคุ้มค่าไหมในการอัปเกรด ถ้ารู้สึกว่าอาจจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ 17 ธรรมดาเนี่ยก็เป็นออปชันที่ดูดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆครับในปีนี้ แต่ว่าถ้ามีฟีเจอร์ไหนที่จำเป็นต้องใช้จริงๆ แล้วมีแค่เฉพาะในรุ่น Pro อะถึงแม้ว่า gap ในการอัปเกรดมันจะดูเป็น gap ที่ใหญ่ แต่ผมก็คิดว่ามันก็ควรอัปเกรดนะ เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยมันก็เป็น tools ชิ้นหนึ่งของเราใช่ปะแล้วก็ควรจะเลือก tools ที่เหมาะกับเรา แล้วก็จะใช้แล้วไม่ขัดใจอ่ะก็นั่นแหละครับ ถ้าใครคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกได้ครับ แล้วก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ